สวัสดีค่ะ V88 ค่ะกระบะเกรด A นะคะคำนี้นะคะใช้ได้ตลอดกาลด้วยมาตรฐานนะคะ ด้านบริการและคุณภาพของการคัดรถกระบะเกรด A นะคะ ให้กับคุณลูกค้ามายาวนานกว่า 20 ปีแล้วนะคะ และสำหรับวันนี้นะจ๊ะจินนี่ก็มีรถกระบะ Toyota Revo ตัวนี้เลยนะจ๊ะ เป็นรถปี 2015 นะคะ เครื่องยนต์ 2,400 cc นะคะ แคป J Plus Smart Cab E นะคะ ดีเซลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันกันนะคะว่าจะเด็ดขนาดไหนนะจ๊ะ ตัวกันชนหน้านะคะ ไฟหน้านะคะโฉบเฉี่ยวมากๆเลยนะคะ ดูดีมากๆเลยนะคะ ก็จะเป็นไลฟ์สไตล์นะคะ ที่แตกต่างจากตัวของโฉมวีโก้มากๆเลยนะคะ ดูดีมากๆนะคะสำหรับคันนี้นะ น่าใช้มากๆเลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนได้นานถึง 84 งวดเลยนะคะ สีขาวนะคะ สีขาวสะอาดตาแบบนี้นะคะ บอดี้เดิม สีเดิม เครื่องเดิมเลยนะจ๊ะคุณลูกค้า ทาง V88 ของเราติดกันศาสตร์ให้ด้วยนะคะ คิ้วกันศาสตร์นะคะ ทาง V88 ของเราติดให้นะคะ แล้วก็ทาง V88 ของเรานะคะ ยังใจดีนะคะ ติดกันชนท้ายแบบนี้ให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้านะ อะไรที่มาเดิมๆนะคะ V88 แกะออกนะคะ แล้วเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ มันได้รถซื้อรถทั้งทีนะคะ ต้องได้รถดี การันตีรถสวยอย่างแน่นอนนะคะ คุณลูกค้า รวมถึงนะคะ คันนี้นะคะ เรายังเปลี่ยนในส่วนของกระบะแม็กไลเนอร์ให้ด้วยนะคะ อันเก่านะคะ เราถอดทิ้งนะคะ เราใส่อันใหม่ให้เลยนะคะสำหรับกระบะแม็กไลเนอร์นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะ ไปชมภายในกันบ้างนะคะ ภายในนะคะจะเป็นสีดำนะคะ จะเป็นสีดำหนังอย่างดีเลยนะคะ ดีไซน์หนังอย่างดีเลยนะคะ ไฟฟ้าทั้งคันนะจ๊ะ รุ่นนี้เป็นระบบไฟฟ้านะคะ ออปชั่นภายในนะคะ จัดเต็มอย่างแน่นอนนะคะ เพราะตัวนี้เป็นโฉมตัว E นะคะ รุ่นรองท็อปเลยนะคะ คุณลูกค้า เบาะจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ใหม่สะอาดนะคะ ไม่มีรอยกระดำกระด่างเลยนะคะ ส่วนของเบาะแคปนะคะ เบาะแคปทาง V88 ของเราก็ทำการเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ เบาะเก่า ชำรุดเราไม่ให้ไปนะคะ เราใส่เบาะใหม่ให้เลยนะคะ คุณลูกค้า ให้สมกับคุณภาพ รถมือสองเกรด A นะคะ ราคาถูกย่อมเยามากๆนะคะ ในส่วนของ มันก็จะเป็นความชอบของแต่ละบุคคลเนาะแล้ว ดูนะคะ ตรงนี้ในส่วนของปุ่ม Eco นะคะ มีปุ่ม Eco ก็ประหยัดน้ำมันพออยู่แล้วนะคะ ยังมีในส่วนของปุ่ม power ด้วยนะคะ โอ้โห ขับมันแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะ เป็นเกียร์ธรรมดาด้วยนะคะ มีทั้งประหยัดน้ำมันนะคะ แล้ว power ด้วย โอ้โห ประหยัด น้ำมันและขับแรงยิ่งขึ้นเลยนะคะ คุณลูกค้าจ๋า ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ห้องเครื่องก็สวยนะคะ ห้องเครื่องก็สวยนะ ก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคลนะคะ แต่สำหรับคันนี้จินนี่ว่ามันน่าใช้มากๆเลยนะคะ ก็ถ้าใครสนใจยังไงก็แวะเข้ามาชมกันก่อนได้นะคะ ทาง V88 ของเราเปิดบริการทุกวันนะคะ ทุกสาขาเลยนะคะ ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 17:30 น.นะคะ คุณลูกค้าสะดวกสาขาไหนใกล้สาขาไหนนะคะ สามารถเข้าชมรถได้ทุกวันเลยนะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพจริงนะคะ มีเครดิตจะเริ่มดาวที่ 8,888 บาทนะคะ คุณลูกค้า ไม่มีเครดิตจะเริ่มดาวอยู่ที่ 19,000 บาทนะคะ ส่วนเอกสารต่างๆเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ยินดีให้บริการนะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวจะมาทำคลิปใหม่เสนอคันใหม่ให้นะคะ วันนี้มีรถเข้าใหม่เยอะเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ